ก็ทุกคนนะท่านอนุญาตนะ ท่านอนุญาตให้ผมขึ้นไปดู น้ำข้างบนนะครับ เดี๋ยวน้องแฟรงค์จะ ขึ้นไปดูนะ แล้วก็มีถ้ำด้วยนะครับ ท่านเอา ท่านครับอ้าว ท่านไปไหนอะ เอ้า เอ้า ท่านมาท่านมานี่ได้ไงครับท่าน ท่านเดินมายังไงครับเป็นป่าหมดเลย ผมตกใจหมดเลยครับท่าน โอ้ท่าน ผมขออนุญาตเข้ามาที่นิดเดียวท่านมาดักรอผมข้างหน้าเลยเหรอครับ ผมขอโทษท่านด้วยนะครับท่าน แล้วท่านมาทางไหนครับผมไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลยอ่ะ ท่านมายังไงครับ
ข้าก็มาทางเดียวกับท่านนั่นแหละ ข้าอยากมาสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่
ท่านอยากมาสร้างครอบครัวที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม บรรยากาศมันดีแล้วก็มันเย็นมากครับท่าน
เงียบและไม่มีผู้คน
ใช่ครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับทุกคนทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาหาท่านนะครับผมเนื่องจากว่าพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาว่าน้องแฟงน้องแฟงเนี่ยน่าจะพาท่านไปเที่ยวหลายๆที่นะเพราะว่า พี่รู้สึกว่าท่านเนี่ยชอบไปเที่ยวกับน้องแฟงพอเวลาท่านไปทีไรเนี่ยท่านมีความสุขทุกครั้งเลยทุกคนครับคือเนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยน้องแฟรงค์จะต้องมีการเดินทางนะครับไปกาญจนบุรีนะพาน้องๆไปเตะบอลนะครับผมแล้วก็เราก็จะเข้าไปเตะบอลกันในกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะลองเชิญท่านเนี่ยลองไปเที่ยวกับผมดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยว่าท่านจะไปกับผมหรือเปล่าหรือว่าท่านไม่ไปนะครับผมเองก็น่าจะไปกรุงเทพน่าจะครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะพอพาน้องๆไปเตะบอลนะครับผมแล้วก็จะลอง ชวนท่านไปกับผมนะครับ เราก็ไปกับทีมงานนะมีทีมงานมีน้องสามคนแล้วก็จะลองชวนท่านไปนะครับถ้าท่านไปก็เราก็จะไปเที่ยวกันที่กรุงเทพนะครับผมจะกลับมาประมาณเขาเรียกวันอาทิตย์นะวันนี้เป็นวันอังคารนะอีกไม่กี่วันก็เราก็จะเดินทางแล้วล่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยแบบจะเดินทางมาหาท่านก่อนจะลองชวนท่านเนี่ยไปไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะไปกับน้องแฟงหรือเปล่าหรือว่าน้องหรือว่าท่านเนี่ยจะบำเพ็ญเพียรนะครับโอเคทุกคนถ้ายังไงก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามให้น้องแฟงด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะทุกคนโอเคได้พร้อมแล้ว เราเดินทางกันต่อครับผมไปทุกคน ก็ทุกคนครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าหนาวเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับก็ตอนเย็นก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกโมงก็ที่บ้านน้องแฟรงค์นี่คือมืดแล้วนะครับแล้วก็หกประมาณตีห้าหน่อยๆนี่ก็คือ เริ่มสว่างแล้วนะครับนี่แล้วก็น้ำเนี่ยลดลงแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะเห็ดเนี่ยไม่ออกแล้วแต่ช่วงเป็นกบนะกบทูดกบอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะแต่ผมไปเดินป่าทีไรเนี่ยผมเจอตลอดเลยนะครับแต่ก็ไม่จับไม่เอามากินนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปหาท่านกันนะครับแบบที่ พี พี เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยเออแบบว่าบอกว่าน้องแฟง เดี๋ยวนี้น้องแฟงเริ่มแสดงความรักกับท่านแล้วอะไรแบบเนี้ยโอ้โหพี่ดีใจด้วยนะครับแล้วก็น้องแฟงพาท่านไปเที่ยวเนี่ยพี่ดูแล้วพี่ชอบมากอะไรแบบเนี้ยคลิปไม่ต้องหวือหวาอะไรมากแต่ชวนท่านไปเที่ยวมากไม่ใช่ว่ามาหาท่านในป่าอย่างเดียว ทุกคนต้องเข้าใจน้องแฟงนิดหนึ่งนะบางทีผมก็ มีเวลาจำกัดจริงๆนะฮะ น้ำนี่คือบอกไว้ก่อนเลยว่าเย็นจับใจนะเย็นมากๆโอ้ทุกคนวันนี้ท่านเนี่ยเหมือน มาเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะเห็นปะ อู้ ท่านทำอะไรอ่ะนั่นนะครับ นี่เอ้ย ผ้าอะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆผ้าของพี่ชายท่านเลยนะ เห็นปะ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านกันนะทุกคน เหมือนผ้าของพี่ชายท่านเลย หรือว่าเป็นผ้าของท่านก็ไม่แน่ใจนะ วันก่อนเนี่ย น้องแฟรงค์ได้มาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารให้พี่ชายท่านเนี่ย ชิมนะครับแต่วันนี้น้องแฟรงค์ไม่ได้เอาอะไรมานะคือวันนี้แค่น้องแฟรงค์เนี่ยจะชวนท่านเนี่ย ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ จะเข้าเป็นกรุงเทพนะครั้งแรกนะของน้องแฟรงค์นะ แล้วก็วันนี้ลมแรงมากทุกคนฮะเพราะมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าหนาวลมหนาวมาก่อนนะครับ บางคนก็บอกให้น้องแฟรงค์เนี่ยเรียกกันเองเลยเป็นกันเองกับท่านเลยผมก็ยังเกรงใจท่านอยู่นะครับผมเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่แรกเรียกยังไงผมก็เรียกแบบนั้นตลอดนะครับ ท่านไม่ไม่หนาวบ้างเหรอ ท่านมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยหรือว่าท่านเล่นน้ำเสร็จแล้วหรือว่าท่านจะรู้ว่าผมเนี่ย มาหาท่านหรือเปล่า ท่านครับ ท่านครับสวัสดีครับท่าน ใช่ครับท่านผมมาแล้วครับวันนี้ คือเมื่อสามวันที่แล้ว ผมมาหาท่านไม่เจอท่านเลยครับ มาเจอแต่พี่ชายท่านนะครับ พี่ชายท่านบอกว่าท่านบำเพ็ญเพียรอยู่อะครับ
ใช่
ผมท่านวันนั้นพี่ชายท่านก็โกรธผมมากๆ แต่ทีนี้ผมก็เลยแบบก่อนจะกลับเนี่ย ผมต้มมาม่ากินพี่ชายท่านเนี่ยคือชอบมาก ก็เลยอยากให้ผมเนี่ยทำให้กิน ท่านก็เลยชอบมากเลย จนถึงตอนนี้อะครับท่าน
ใช่ เขาบอกกับข้าอยู่
เขาได้บอกกับท่านไหมครับ
บอก เขามาเล่าให้ข้าฟัง
ครับ วันนี้ก็ที่มาก็อีกอย่างก็ผมเนี่ยคิดถึงท่านด้วยนะครับ ท่านคิดถึงผมหรือเปล่าครับท่าน
คิดสิ
ท่านครับ ท่านไปเที่ยวกับผมนี่ท่านมีความสุขไหมครับผม
ข้าชอบมาก
ท่านชอบใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยท่านครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะต้องเดินทางไปในตัวเมืองหรือว่ากรุงเทพอะครับท่าน คือเป็นบางกอกอะครับ คือท่านจะไปกับผมไหมครับ วันนี้ผมมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มารบกวนท่านหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมอยากจะเชิญท่านไปเที่ยวกับผมอีกอะครับท่าน ท่านพอจะว่างหรือเปล่าครับ
ได้สิ
ได้ใช่ไหมครับท่าน
ได้
แล้ว
ข้าอยากไปเที่ยวกับเจ้า
ครับ แล้ววันนี้ท่านไม่หนาวเหรอครับ ท่านมาเล่นน้ำแต่เช้าเลย
ข้าเพิ่งจะเล่นน้ำเสร็จไปเมื่อครู่
อ๋อ ท่านเพิ่งเล่นน้ำเสร็จไป แล้วพี่ชายของท่านไปไหนอะครับ วันนี้ท่านไม่ออกมาเหรอครับ
เขาไม่อยู่หรอก
อ๋อ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่าน
ใช่อากาศกำลังเย็น
เช้าๆอย่างนี้ ครับ <coughs> แล้วท่านทานอะไรมาอย่างครับวันนี้
ข้าหรือ ข้าเพิ่งออกจากบำเพ็ญเพียร
อะไรนะครับท่าน
ข้าเพิ่งออกจากบำเพ็ญเพียรข้ายังกินอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อท่านเพิ่งออกจากบำเพ็ญเพียร
ใช่
รอบที่แล้วผมไปเที่ยวเนี่ยคือแบบสนุกมากแล้วก็มีความสุขมากเลยครับท่าน เดี๋ยวว่าผมจะพาท่านไปเที่ยวอีก เนี่ยผมก็เลยวันนี้ก็เลยชวนท่านมาเที่ยวครับ
ได้ ข้าจะไปกับเจ้า
ครับผม บรรยากาศเริ่มหนาวขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะครับท่าน
ใช่ เจ้าจะมานั่งเล่นน้ำกับข้าหรือไม่
อะไรนะครับ
เจ้ามานั่งเล่นน้ำกับข้าหรือไม่
ไม่ครับท่านเมื่อเช้าผมตื่นมาผมก็เล่นน้ำไปแล้วครับ คือหนาวท่านไม่ไหวครับ บรรยากาศดีมากเลยท่าน ผมขอถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดนึงนะครับ ดูทุกคนน้ำไหล ก็คือน้ำเริ่มน้อยลงแล้วนะ นี่ เหมือนว่าเหมือนมีคนจะมากวนสถานที่ท่านนะครับ เหมือนมีการมาตัดมุงตัดไม้ด้วยอ่ะ ท่านครับ
ใช่ มีผู้คนเริ่มรู้
ท่าน ผู้คนผู้คนเริ่มรู้ท่านครับ ผมขออนุญาตไปถ่ายข้างในถ้ำของท่านได้ไหมครับ นิดเดียวครับ ขอเดินไปดูน้ำตรงนั้นนิดนึงอะครับ ท่านอนุญาตหรือเปล่าครับ
ได้สิ
ขอบคุณมากครับท่าน โอเค ทุกคนเดี๋ยวน้องแฟรงค์เนี่ยจะเดินไปดูน้ำข้างบนนะ แล้วก็เดินไปดูถ้ำด้วยนะครับ ข้างบนตรงนี้นะทุกคน ก็ทุกคนนะ ท่านอนุญาตนะ ท่านอนุญาตให้ผมขึ้นไปดูน้ำข้างบนนะครับ เดี๋ยวน้องแฟรงค์จะขึ้นไปดูนะ แล้วก็มีถ้ำด้วยนะครับ ท่าน เอาท่านครับ อ้าว ท่านไปไหนอะเอ้า เอ้า ท่านมา ท่านมานี่ได้ไงครับท่าน ท่านเดินมายังไงครับ เป็นป่าหมดเลย ผมตกใจหมดเลยครับท่าน โอ้ ท่าน ผมขออนุญาตเข้ามาที่นิดเดียวท่านมาดักรอผมข้างหน้าเลยเหรอครับ ผมขอโทษท่านด้วยนะครับท่าน แล้วท่านมาทางไหนครับ ผมไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลยอ่ะ ท่านมายังไงครับ
ข้าก็มาทางเดียวกับเจ้านั่นแหละ
มาทางเดียวกับผม เอ้าผมไม่เจอท่านเลยครับ อันนี้ท่านครับไม่ได้ล่วงเกินนะครับ อันนี้เป็นถ้ำใช่ไหมครับท่าน
ใช่
โอ้
ที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนตัวของข้า
ตรงนี้เป็นที่ส่วนตัวของท่านใช่ไหมครับ
ใช่
ผมขอโทษท่านด้วยนะครับ ที่ผมแบบอาจจะขออนุญาตท่านมา ไม่รู้ว่าพี่ชายท่านรู้เรื่องหรือเปล่า
เขาไม่รู้ที่ตรงนี้หรอก
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูถ้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ ทุกคนครับ นี่นี่ทุกคนเห็นรูถ้ำปะทำไมหน้าปากถ้ำนี่คือมันรกร้างจังเลยครับท่าน เดี๋ยวผม
ข้าไม่มีส่วนพวกกิ่งไม้ เป็นที่สงสัย
ครับท่าน อ๋อ ท่านไม่อยากให้คนสงสัยใช่ไหมอะครับ
ใช่
อืม ว่าแล้วทำไมถึงรกร้างจัง นี่ทุกคนดูดิ อันนี้เป็นรูปากถ้ำที่ท่านอยู่นะ รกร้างมากเลย ขอบคุณท่านนะครับที่เมตตาท่าน โห อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามที่ผมเข้ามา แต่ว่าผมไม่กล้ามาถ่ายแบบอย่างนี้ครับ กลัวท่านไม่อนุญาต คือทุกคน ผมบอกเลยว่าเหมือนมันเป็นถ้ำใหญ่มาก ดูนะครับ ตั้งแต่นู่นอ่ะ เป็นหินเหมือนถ้ำแล้วก็รูถ้ำเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยที่มืดๆเห็นปะนั่นน่ะตรง
ข้าอยากพาเจ้ามานานแล้ว
ตรงรูถ้ำอะไรนะครับท่าน
ข้าอยากพาเจ้ามานานแล้ว
ครับท่าน ผมเองก็เกรงใจไม่กล้าเข้ามาสักเท่าไหร่ครับ
แต่ข้ากลัวเจ้ากลัว
อ๋อ ผมไม่กลัว แต่ถ้ามาคนเดียวเนี่ย ผมกลัวแน่นอนครับท่าน เพราะที่มันลึกลับเหลือเกิน แล้วก็แบบว่าไม่มี คือถ้าคนเราไม่สังเกตอะนะ จะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นถ้ำอะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นที่ส่วนตัวท่านใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่เคยมีผู้ใดมา
ไม่เคยมีผู้ใดได้มาเลย
ใช่
ขอบคุณท่านมากนะครับที่เมตตาผม ผมขออนุญาตเดินลงไปใกล้ๆท่านได้ไหมครับ
มาสิ ข้าจะพาเจ้า
ได้ครับ ท่านจะพาผมไปไหนวะ เออแดดเริ่มออก โอ้ทุกคนมันลึกลับแปลกๆนะครับ แล้วก็สถานที่แบบ เริ่มน่ากลัว ท่านผมไม่ได้โย ไม่ได้กลัวท่านหรือว่าอะไรนะ ผมแบบสถานที่แบบมันเริ่มแปลกมันเริ่มน่ากลัวครับ
มาเถิด เจ้าอยู่กับข้าไม่มีสิ่งใดน่ากลัว
ใช่ครับท่านผมไม่กลัวถ้าอยู่กับท่าน แล้วนี่ท่านจะพาผมไปไหนอะครับ
จะพาไปที่ของเรา
จะพาไปที่ของท่านเหรอครับ โอ้โหท่านครับข้างหน้าสวยจังเลยอ่ะ
มาสิ
อุ้ยผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวผมขอเดิน ทางนี้ได้ไหมครับท่าน
ได้
เฮ้ยที่ของท่านสวยจังเลยครับ โอ้ โห ท่านครับ
เจ้าชอบหรือไม่
ชอบมากครับท่านโอ้โห มันร่มเย็นมากเลยอะครับ โอ้ มันสวยแล้วก็มันร่มเย็นมากเลยอะครับ
ไว้ครั้งหน้าเรามากิน อะไรนะ
มาม่าเหรอครับท่าน
ใช่ ที่ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อท่านจะให้ผมมาต้มมาม่ากินตรงนี้เหรอครับ
ใช่
โอ้ได้เลยครับท่าน ได้ครับ แล้วท่านจะให้ผมมาหาท่านตรงไหนครับ
ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันสงบดี
ใช่ ดีหรือไม่
โอ้ได้ครับท่านครับต่อไปผมมาหาท่านตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้สิ ที่ตรงนั้น
ผมว่าตรง
มีนายพรานเยอะเหลือเกิน
อ๋อที่ตรงนั้นมันมีพวกนายพรานผ่านเร่ร่อนเหรอครับ
ใช
แต่ต่รงนี้มันเริ่มสงบแล้วก็สวยมากท่าน อันนี้เหมือนผมไม่ได้ยงงอย่างนี้นะครับท่าน เหมือนมันเป็นร่องน้ำของงูใหญ่ที่เขาผ่านกันเลยอ่ะ
ใช่ เป็นที่ที่ข้ารู้เพียงคนเดียว
อ๋อเป็นที่ที่ท่านรู้เพียงคนเดียว ใช่ทุกคนมันเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆร่องน้ำงูใหญ่ที่ผ่านไปเลยอ่ะ แล้วก็มันคือมันลึกล้ำมากดูดิ ถ้าถ้าจำทางไม่ได้เนี่ยออกไม่ได้นะครับเนี่ย มันลึกลับมาก
และข้าตั้งใจว่า ถ้าเป็นมนุษย์แล้ว ข้าจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อถ้าท่านเป็นมนุษย์แล้วท่านจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่
อุ้ยมองไปตรงไหนนี่คือเป็นป่า คือมันไม่สามารถมีทางมาได้นอกจากว่าทางนี้ทางเดียวนะครับ ทางนี้ไม่มีมนุษย์ผ่านใช่ไหมครับท่าน
ไม่มี
อืมมันเงียบมากเงียบจริงๆโอ้
เจ้ามานั่งกับข้าสิ
ได้ครับท่านโอ้โหผมผมแบบกำลังตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอยู่เลยครับท่านตื่นเต้นมากครับวันนี้ขออนุญาตไปนั่งกับท่านนะครับ
มาเลย
คือบรรยากาศที่นี่มันมันแล้วก็มันสวยมากครับท่าน
ใช่
ใช่มันมันแปลกๆอืมอันนี้มันเหมือนต้นไผ่โอ้โหกิ่งมัน
ถ้าไปตรงนู้นอีกจะสวยมาก แต่ข้าไม่อยากพาเจ้าไป
อ๋อถ้าไปข้างหน้าจะสวยมากใช่ไหมครับ
ใช่
สวยมากเลยใช่ไหมครับ
แต่มันเกินขอบเขตที่ข้าจะลุกล้ำเข้าไป
อ๋อได้ครับท่านงั้นก็เอาแค่ผมมาได้ครับสถานที่มันเงียบแล้วก็มันร่มเย็นมากผมชอบมากเลยครับท่านมันแบบสวยแบบผมดูแล้วแบบโอ้โหสวยมากๆอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมแบบท่านพาผมมาเยี่ยมในป่าแห่งนี้มันลึกลับมากท่านครับและทางออกเนี่ยทางเดิมใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมโอ้ทุกคนตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นจริงๆนะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินเข้ามาลึกขนาดนี้จริงๆผมไม่กล้าเดินเข้ามาลึกนะไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อกลัวว่ามันจะหลงแต่วันนี้ท่านพาผมมาเองนะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้มันมันเป็นหินก้อนใหญ่แล้วก็มันเป็นเหมือนคล้ายๆร่องของพวกงูใหญ่เนี่ยเขาเขาผ่านนะมันมีร่องรอยนะฮะอะไรนะครับท่าน
เจ้าอยากนอนพักหรือไม่ ก่อนจะเดินทางกลับ
ได้ครับท่าน
มาสิ นอนบนตักข้า
ผมจะนอนยังไงครับท่าน
นอนยังไงดี
ผมนอนบนพื้นก็ได้นะครับท่านท่านนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเออทุกคนบรรยากาศดีแล้วก็น่านอนมากเลยนะครับคือแบบแช่ขาอย่างนี้ก็ได้
ใช่
ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับท่าน อ้อ แช่ขานี่คือแบบน้ำมันเย็นมาก มันผ่อนคลายได้เยอะเลยนะครับ ได้เยอะมากๆ ท่านครับผมถอดกระเป๋าไว้ได้ไหมครับ
ได้สิ เจ้านอนตรงนี้สิ
ได้ครับท่าน ขออนุญาตท่านวางให้หน่อยครับ งั้นผมขออนุญาตนอนตักท่านนะครับ ท่านอนุญาตไหมครับ
ได้สิ ได้สิ
นะครับ ทุกคนตอนนี้ท่านบอกให้ผมเนี่ยอนุญาตนอนในตักท่านนะ ผมก็จะลองนอนดูนะครับ ครับ ทุกคนครับสบายมากเลยนะครับ มันรู้สึกแบบเย็นสบาย
ข้าอยากมาสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่
ท่านอยากมาสร้างครอบครัวที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม บรรยากาศมันดีแล้วก็มันเย็นมากครับท่าน
เงียบและไม่มีผู้คน
ใช่ครับ
เจ้าจะมาหาข้าหรือไม่
มาแน่นอนครับท่าน เพราะว่าวันนี้ผมจะชวนท่านไปกรุงเทพอะครับ ไปในเมืองท่าน ท่านไปใช่ไหมครับท่าน
ไปสิ
ผมจะได้มารับท่านครับ
ไป แล้วที่โน่นเป็นเยี่ยงไร
ที่นู่นก็มีแต่ตึก มีแต่ไฟ แล้วก็มีผู้คนมากมายครับ
สวยเหมือนในป่าหรือไม่
มัน มันก็สวยแบบคนละแบบอะครับท่าน
สวยคนละแบบ
ใช่ สวยคนละแบบครับท่าน
แล้วผู้คนล่ะ
ผู้คนเหรอครับ
ใจดีหรือไม่
ผู้คนก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใจดีหรือเปล่า
เขาจะไม่ปาหินใส่ข้าหรือ
ไม่ครับ โอ้ ผมมีหัวขาวด้วยเหรอครับท่าน ทุกคน
ใช่
ท่าน ท่านดึงเส้นผมให้ผมนะ มีหัวขาวด้วยอ่ะ มันเป็นความเชื่อของคนไทยเขาบอกว่าปู่ย่าตายายให้ไว้ ใช่ไหมครับท่าน
แต่ของข้าเขาบอกว่า เจ้าคิดเยอะ
คิดเยอะเหรอครับ
ใช่
โอ้ หลายเส้นนะ เดี๋ยวผมให้กล้องดูทุกคน นี่นะครับ นี่นี่นี่ นี่ อันนี้ผมขาวนะ ที่ท่านหาให้ผมนะครับ ดูดิ นี่ ทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะวะ นี่เห็นไหมฮะ นี่หนึ่งเส้น แล้วก็นี่อีกเส้นหนึ่งนะฮะ เขาบอก เขาบอกว่าปู่ย่าตายายให้ใช่ไหม นี่ โอ้ ท่านนี่เก่งมากเลยนะครับ ท่านครับ
ข้าอยู่มาเป็นพันปียังไม่มีสักเส้น
ครับ ท่านครับ อย่างนั้นขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ว่าอย่างไร
ที่ให้ผมนอนตัก แต่วันนี้เนี่ยท่านครับ ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนได้ไหมครับ
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณสัก
กลับเถิด
สองโมงสามโมงเดี๋ยวจะต้องไปรับน้องๆอะครับท่าน
ได้
ท่านจะเล่นน้ำอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ข้าจะนั่งอีกสักพักแล้วข้าก็กลับแล้ว
ท่านจะนั่งอยู่สักพักแล้วก็ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบกระเป๋าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับอะครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ก็ ทุกคนครับเดี๋ยวน้องแฟรงค์เนี่ยวันนี้มาชวนท่านท่านบอกว่าจะไปนะท่านครับอีกประมาณสองวันเดี๋ยวผมจะเดินทางมาที่นี่อีกนะครับ
ได้ข้าจะรอ
แล้วก็ ใช่ครับเดี๋ยวผมจะมา ต้มมาม่าให้ท่านกินนะครับอ๋อให้ท่านทานดีกว่าท่านอย่าลืมชวนพี่ชายท่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าท่านพี่เนี่ยเขาอยากชิมฝีมือผมมากๆเลยครับแล้วเขาชอบกินมาม่ามากเลยนะทุกคน
ได้สิ ได้
เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับไปไปกันดีกว่า
เดี๋ยวสิ
อะไรนะครับท่าน
เจ้ามาหาข้าสักเดี๋ยวได้หรือไม่
ได้ครับท่าน มีอะไรหรือเปล่าครับ ครับ ครับท่านครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับท่านเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบายครับท่าน ท่านครับงั้นผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ วันนี้ท่านขอหอมผมด้วยผมเขินมากเลยครับท่านครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับท่านเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยว อีกสองวันเนี่ยผมเดินทางมาหาท่านนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับที่เราคุยกันไว้ครับท่าน ผมจะพาท่านไปเที่ยวนะครับ
ได้ข้าไม่ลืมแน่นอน
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้น้องแฟรงค์ขอกลับบ้านก่อนนะเพราะผมต้องเดินทางอีกไกลนะครับ ไปทุกคนครับเดี๋ยวท่านครับเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับท่านครับสวัสดีครับ ไปทุกคนครับเดี๋ยวผมมาใหม่รอบหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะเอาแก๊สของน้องแฟรงค์ที่น้องแฟรงค์เอามาประจำแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำ ต้มมาม่าให้ท่านพี่แล้วก็ท่านหญิงเนี่ยเขาได้ทานนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้ววันนี้สวัสดีครับทุกคนไปละ